พระโอวาทหนันผิงเต้าจี้ ประทานไว้เนื่องในโอกาสชั้นเรียนถันจู่เจียงซือ วันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาธุชนกราบขอประทานพระโอวาทชี้แนะ ย้อนมองส่องตนหาความผิด ใฝ่ทำจิตห่างร้ายปัญญาฉาย มองเห็นผู้อื่นผิดจงอภัย เหล่ามารร้ายไม่ก้ำกลายมาลายทุกข์ จงใจกว้างอภัยผู้อื่นสามส่วน ฟ้าประทานเจ็ดส่วนให้เต็มสุข คำใส่ร้ายจงอภัยสงเคราะห์ทุกข์ ใจเป็นสุขไร้ศัตรูไม่มาหา หยุดนินทาวิจารณ์ใช้ธรรมกรุณา ใช้จิตเมตตาไม่แข่งแย่งกับผู้ใด แดนพระศรีอานเปี่ยมคนดีมีเมตตา ทุ่มเทพลังออกมาความรักยิ่งใหญ่ อนุตตรจักรวาลปลกโปรดเวไนย ใจกว้างยิ่งใหญ่สัจธรรมเฉิดฉาย บรรยากาศธรรมเพียบพร้อม มหาบุรุษยิ่งใหญ่ จิตสงบได้สยบโจรทั้งหก เราคือ ส่งจี้กงหนันผิง รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถานฉงเต๋อฟอเวียน น้อมกายเคียมคัน องค์มารดาแล้ว ถามศิษย์รักทั้งหลายสบายดีไหม น้อมจิตสงบตั้งใจฟังพระโอวาทต่อไป เมตตากรุณาธรรมต่อต้านมารร้าย เป็นพระโอวาทซ้อนพระโอวาทอักษรเสี่ยว บทนำพระโอวาทท่อนบนคือพระโอวาทซ้อนพระโอวาทบทเสี่ยว ใช้อักษรจีนเขียนแบบหวัดมาเชื่อมต่อกับพระโอวาทชั้นเรียนเตียนฉวนซือในอักษรต้า แล้วนำไปรวมต่อกับพระโอวาทที่ศูนย์กลางประเทศไต้หวัน โดยไปค้นหาพระโอวาทคำว่า อีเสี่ยวซื่อต้าเจ๋อ รวบรวมเป็นหนึ่งฉบับ ทำเป็นพระโอวาทซ้อนพระโอวาท เสร็จแล้วให้ส่งไปที่พุทธสถานฝูซันหยงเหวียน เขตจางหวาประเทศไต้หวัน เข้าใจไหม ทบทวนสำรวจตน ภาระหน้าที่เจียงซือถันจู่ทำสุดจิตสุดใจเพียงใด ทบทวนสำรวจตน กราบไหว้พระเช้าเย็น หนึ่งค่ำสิบห้าค่ำ ศรัทธาจริงใจทำสม่ำเสมอเพียงใด ทบทวนสำรวจตน พุทธระเบียบเคร่งครัด สำรวมใจปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างเพียงใด ทบทวนสำรวจตน ได้ใช้รักเมตตา ยินดีต้อนรับญาติธรรมบริสุทธิ์ใจเพียงใด ทบทวนสำรวจตน ได้เข้าใจชัดเจน ปฏิบัติสามปกป้องเต็มที่เพียงใด ทบทวนสำรวจตน ได้ชำระล้างจิตใจ โทษผิดบาปเวรกรรมหมดสิ้นเพียงใด ทบทวนสำรวจตน หลักการบำเพ็ญสี่ บรรลุห้าเงื่อนไขปฏิบัติเป็นจริงเพียงใด ทบทวนสำรวจตน ภาระหน้าที่สำคัญได้ละเลยโยนให้ผู้อื่นทำเพียงใด ทบทวนสำรวจตน สามชัดเจนสี่เที่ยงตรง สี่ดีสามมากผลักดันเข้มข้นเพียงใด ทบทวนสำรวจตน ดื่มน้ำรำลึกต้นทาน เชิงสร้างฉีเซี่ย ปฏิบัติได้ไม่ผิดเพี้ยนเพียงใด หวังว่าศิษย์รักทุกคนจะเรียกร้องตน สัมผัสถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ เข้าใจให้ชัดเจน คำว่าภาระหน้าที่เจียงซือ ต้องรู้จักประกาศสัจธรรมนำพาเวไนย โดยไม่ผิดต่อธรรมะ พระบรรพจารย์ เคารพเทิดทูนคุณบารมีฟ้าเบื้องบน เป็นเสาคานสะพานบุญ รู้เชื่อมโยงเวไนยกับฟ้าเบื้องบนได้อย่างถูกต้อง มีทัศนะที่ถูกต้อง เที่ยงตรง นิสัยอารมณ์ความเคยชิน รู้จักขัดเกลาให้เบาบางต่อโลกี สำรวมวาจา กายใจ เป็นแบบอย่างให้รุ่นหลังเจริญรอยตาม อัฏฐธรรมมิห่างหลักจิต ดำรงชีวิตมิห่างปาเต๋อ อู่หลุน เข้าใจไหม ทันจู่ตระหนักถึงภาระหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นทันจู่ต้องมีใจกว้าง ดุจแผ่นฟ้า สายธาราใส มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ใกล้ชิดญาติธรรมดุจพี่น้องเดียวกัน เป็นสะพานฟ้าเชื่อมโยงระหว่างเบื้องบนและเบื้องล่าง นี่คือสนองบัญชานำพาผู้น้อย ต้องมีใจที่อดทนอดกลั้น รู้จักผ่อนปลน เอาใจใส่ญาติธรรม ยินดีต้อนรับ มีอัธยาศัยไมตรีจริยาท่าทางสง่างาม การเป็นถันจูรู้จักผลักดันทานทั้งสาม มิกลัวความเหนื่อยความลำบาก ตนเองมีสถานธรรมครัวเรือนหรือส่วนรวม ต้องเข้าใจถึงภาระหน้าที่ที่พึงปฏิบัติ อย่าได้ปัดโยนให้ผู้ใด เพราะทุกคนเมื่อได้ตั้งปณิธานเป็นถันจู อย่าดูเบา ปล่อยปละละเลย สามเปี่ยวเหวินห้าปณิธานต้องฝึกฝน เรียนรู้ให้จริงจัง จึงสามารถนำพาผู้อื่นได้อย่างดี มีใครรู้บ้างสามเปี่ยวเหวินห้าปณิธานกลับไปฟื้นฟู ทบทวนในพุทธระเบียบดีไหม ฟ้าอีฉงเต๋อมีสถานธรรมอันวิเศษทั่วโลก เป็นเกียรติแค่ไหน ภาระหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ต้องวิริยะได้แล้ว วิริยะสูงยิ่งขึ้นไป ย่างปีเข้าสู่ปี สองพันส สิบสอง ภายใต้การนำพาฟ้าเบื้องบนทุกคนจะต้องเกาะเกี่ยวกันให้แน่นเหนียว ทุกฝีก้าว ตามอาณาจักรธรรม อย่าถดถอย ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมคุณธรรม สร้างบ่มเพาะต้นอ่อนให้เจริญเติบโตอย่างมั่นคง เข้มแข็ง และยิ่งกว่านั้นเตียนชวนซือเจียงซือถันจู ยิ่งจะต้องคงมั่นต่อธรรมะฟ้าเบื้องบน เข้มแข็งตนฉุดช่วยเวไนให้หลุดพ้น ฉุดช่วยจิตญาณ หลุดพ้นเช่นเดียวกัน ทุกคนต้องรู้ เมื่อรู้ภาระหน้าที่จงเป็นเสาคานให้กับอาณาจักรธรรม สามปกป้องก็จะต้องเข้าใจอย่าได้นำสิ่งใดผิดเพี้ยน นอกรีตเข้าสู่อาณาจักรธรรมเป็นอันขาด หากใครทำผู้นั้นจะต้องรับบาปเอง วันนี้มาผูกบุญสัมพันธ์ให้ศิษย์ทุกคนกลับไปทบทวน สำรวจตนให้มาก เข้าใจไหม อวยพรศิษย์ทุกคนบรรลุผลสำเร็จในภาระหน้าที่